คนร้ายเป็นชายโอ้โหขยันมากเลยตระเวนก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดกระบี่3 คืนติดนะจ๊ะ
โอ้โฮ
3 คืนติดนะในช่วงปีใหม่ไม่หลับไม่นอนไม่พักถ้าไปทำเรื่องที่
ไม่พักกันเลย
เออ
ดีๆพี่รวยไปแล้วนะป่านนี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วย
ค่ะ
นี่ตี 4อ่ะมาแล้ววันที่30 ธันวาคมที่ผ่านมาหยิบอะไรนะคนร้ายเป็นผู้ชายอายุถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก 25-30 ปีรูปร่างผอมสูงก็เข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ในร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนเจ้าฟ้าตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่คนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวะที่ภรรยาของเจ้าของร้านเนี่ยเขาออกไปจ่ายตลาดแล้วก็แง้มประตูเข้าไปลักทรัพย์นะคะได้โทรศัพท์มือถือไป1เครื่องมี
อืม
power bank มีกระเป๋าสะพายมูลค่า500 บาทไป1ใบ ทีนี้ในช่วงตี 3:30มาอีกคนอีกวันเมื่อกี้วันที่30 ธันวาคม
เออ
ค่ะ
31 ธันวาคมมาต่อคนร้ายเนี่ยเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์นะคะอันนี้เป็นเกสต์เฮาส์ริมถนนอุตรกิจตำบลปากน้ำซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาเปิดนี่เป็นร้านกาแฟอยู่ห่างจากร้านอาหารที่เข้าไปลักทรัพย์ที่เมื่อกี้
ค่ะ
นะประมาณสัก200 เมตรเองคืออยู่ใกล้ๆกันน่ะได้ทรัพย์สินเป็นเงินสด500 บาทมีกระเป๋าสะพายข้าง1ใบราคาคือ 1,500 บาทแล้วก็เอาไปอีกแล้วคือ power bank คือเขาต้องการเอาไปชาร์จโทรศัพท์มือถือเขาหรืออย่างไรนะเอา power bank ไปอีกแล้วนะคะเกสต์เฮาส์ร้านนี้ปกติเนี่ยคือจะไม่มีการปิดด้านหน้าเอาไว้เนื่องจากว่าจะมีลูกค้าเข้าออกตลอดเวลานะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้คนร้ายนะเข้าไปลักทรัพย์ได้อย่างง่ายดายประกอบกับว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ที่นั่งอยู่ด้านล่างจนดึกแล้วเขาลืมปิดไฟทำให้คนร้ายเนี่ยคือเห็นหมดเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วเขาไม่ได้ปิดไฟข้างในเขาก็ขึ้นไปนอน แล้วก็เลยทำให้เหมือนโจรเห็นข้างในว่ามันเป็นอะไรอยู่มั้ง แล้วก็มันจะมีกลองมันเป็นกลองติ๊บอะค่ะวางอยู่เขาก็ไปเปิดแต่ข้างในก็ไม่มีเงินเพราะว่าส่วนมากก็จะไม่ได้ไว้เงินเยอะแล้วก็โน้ตบุ๊กก็วางอยู่ไม่ได้เอาไป
อ่ะ
โน้ตบุ๊กวางอยู่เนี่ยแต่ไม่เอาไป
เอา power
เอา
อ่า
bank
power bank เออ
ค่ะ อ่ะ 2 วันผ่านไปแล้วเนาะ30
งง
31นะคะทีนี้เนี่ยเอาพอมา1 มกราคมคุณผู้ชมตี
ปีใหม่ละ
ไม่พักเลยเนาะ
3 ช่วงตี 3เหมือนกันนะคะงัดหน้าต่างออฟฟิศบริษัททัวร์ริมถนนคงคาตำบลปากน้ำก็งัดลิ้นชักลักเอาเงินสดไป 3,150 บาทนะคะเนี่ยอย่างที่บอก3 วันติดเลยนะ
อืม
ไม่พักกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะตำรวจสภ.เมืองกระบี่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้ง3ร้านเลย ที่เป็นเป้าของคนร้ายเนี่ยนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บรอยนิ้วมือแฝงไว้แล้วด้วยตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ